โอ้กูโดนซ้ำอย่างไวเลย เพื่อนโดนผีซ้ำ ปั่นเสร็จเดี๋ยวจะเนียนที่ประตูแล้วสักประตูหนึ่ง สวยครับ เอ้ย เอด้า คิวเอด้าก่อน ประตูด่านเนี้ยมันต่างจากด่านอื่นด้วยนะครับ ด่านอื่นมันจะแบบ เรา ชิบหายแล้ว ทิ้งเท่านั้น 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 แม่งเดินไปเคาะหน้าหลุมซะด้วย เชิด นึกว่ารถขายไอติมแม่งทุเรศ โอเคครับ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ Dead by Daylight กับเจ้า แนนซี่ วิลเลอร์ นะครับ จาก DLC Stranger Things ซึ่งเขาเอาออกไปสักพักใหญ่ๆแล้วนานมากๆแล้วแหละที่เขาเอาออกไปเนาะ ก็สำหรับตัว perk อันนี้ก็จะเป็นตัว perk 3 perk ของ Nancy นะครับ ก็จะกลายเป็น perk ธรรมดาในผังเลือด ก็คือทุกคนสามารถมีไว้ในครอบครองได้ ไม่จำเป็นต้องซื้อ DLC เนาะ โอเคผมจะมาอธิบายเรื่อง perk ก่อนนะครับ perk ของ Nancy เนี่ยจะมีรู้ตัวทั่วพร้อม อันนี้บอกว่าเราจะเห็นรอยเลือดของตัวเองตอนที่เราวิ่งเนาะ ต่อมาก็จะเป็นการตระหนักในสถานการณ์ โอเค อันนี้บอกว่าผู้รอดชีวิตทุกคนในระยะ 32 เมตรของจากตัวเรานะ จะเห็นออร่าเครื่องปั่นไฟที่เราซ่อมอยู่ และ ถ้าหาก เพื่อนล้ม แล้วก็เรากำลังปั่นไฟอยู่ เราจะเห็นออร่าของเพื่อนทั้งหมด 9 วินาที ต่อไปนะครับ การรักษาจิตใจอันนี้เนี่ย ทุกครั้งที่เราพังโทเทมเนาะ เราสามารถเข้าตู้เพื่อฮิลตัวเองได้นะครับ จะใช้เวลาในการ ฮิลตัวเอง 9 วินาที ส่วนตัว perk อธิบายเรียบร้อย ผมก็จะหยิบเป็นกล่องปั่นไฟไปด้วย ในเกมนี้ไม่ใส่อุปกรณ์เสริมอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย เครื่องเส้นก็ ไม่เอาไปครับ อาจจะเอาไปแค่อันนี้ เอาไปเพิ่มแต้มเฉยๆ โอเค ก็ตัวแนนซี่ เป็นตัวที่ มันไม่มีแล้วนะ หาไม่ได้แล้วนะ ฉะนั้น ผมจะมาเล่นให้ดูเฉยๆนะครับ ว่ามันเป็น ตัวละครเป็นยังไง แล้วก็ตัว perk มันใช้ยังไงเนาะ ก็ก่อนเข้าไปดูในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับ ไปดูกันในเกมเลย โอ้ย แล้วฉันเจอตัวอะไรวะเนี่ย ด่านนี้ มา ปั่นไฟเลย ตอนนี้เหมือนจะไม่ใช่เอเลี่ยนนะ ถึงจะเป็นด่านของมันก็เถอะ ว้าย โอ้ ไม่ใช่เอเลี่ยนแต่เป็นวินวอล์คครับผม โอ้ แล้วด่านซากยานี่มันโล่งมากเลยนะ ซากยานนี่ต้องเล่นข้างบนอะผมว่า อันแน่ ตามกูแล้ว ไปก่อน เฮ้ย <laughs> อย่าติด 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 ตรงเนี้ยซวยเลย ซวยจริงๆ เรียบร้อย เพื่อนกูอยู่ไหนบ้างวะเนี่ย โอเค เพื่อนปั่นได้ จะ 75% ละ รอไป รอไป เพื่อนปั่นไฟได้ดีครับตอนนี้ หนึ่งคนหนึ่งเครื่อง ตามสเต็ปเกม แล้วเพื่อนโดนตีเรียบร้อย มีเพื่อนคนไหนจะมาช่วยผมไหม มีใครจะมาช่วยผมไหม ฮัลโหล สวยครับ ฮิวเลย ฮิวเลยได้บอ เฮ้ย มันซ้ำ มันซ้ำ มันซ้ำกูแล้ว โอ้ย ไม่ซ้ำ ยัง โอ้ย แล้วมึงเล่นอะไรดี มึงซ้ำกูทำไม โอ้โห รอบนี้ ตู้แตกอีกแล้ว โอ้ แล้วรอบมันสั้นนะ โอ้ กูโดนซ้ำอย่างไวเลย โอ้ กูเพิ่งลงมาจากเสา กูให้เพื่อนฮิวอยู่ แม่งก็ซ้ำกูเลยไง เดี๋ยวผมฉีกเครื่องไกลเลยดีกว่า ฉีกไปไกลๆเลยอะ โอ้ อะไรครับเนี่ย อ๋อแล้วมิเคล่าไม่มาไม่ตามกูมาหน่อยเหรอ เอ้ยเดี๋ยวนะ กู perk heal ตัวเองอยู่นี่ว่ะ เออแล้วกูกลัวอะไรวะ เออกูแค่ชาร์จล้างโทเทมแล้วกูก็เข้าตู้ เออ แม่งโง่รอเพื่อนตั้งนาน ไม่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 กูไม่ต้องการฮิวจากมึงละ กูไม่ต้องการฮิวจากมึงละกูแค่เข้าตู้กูก็รอดละ ดู จงดู ปิ้ง เสร็จ สวยงาม แล้วมิเคล่าอยู่ไหนวะ ปั่นไฟอย่าให้แตกก็พอตอนนี้ เหลือเฟสสุดท้ายแล้วกูจะตายแล้ว ปั่นไฟปั่นไฟปั่นไฟ ปิ้ง ปั่นเสร็จแล้วไปไหนต่อดีนะ เออว่ะจะให้ทุกคนดูตรงนี้ด้วย เนี่ยมันจะมีท่อตรงเนี้ย แต่ว่า เอ๊ะเดี๋ยวนะขอหาแป๊บ ผมว่าด่านนี้มันเป็นอะไรที่สนุกอยู่นะ สนุกอยู่นะแบบ มันมีอะไรให้กดเยอะดีอ่ะ อุ้ยเหี้ย facehugger ขอแค่โทเทมแป๊บหนึ่ง โหเกมนี้ต้องเล่นเงียบ เกมนี้รู้สึกตัวเองเล่นเงียบมากอะแบบ ไม่ได้อะ เนี่ยถ้าเกิดเรามาเล่นเนี่ยเราให้ killer วิ่งผ่านตรงเนี้ยก็ดีนะ ขอ reset ท่อนเหล็กแป๊บ เรียบร้อย เนี่ยถ้าเกิด killer มันวิ่งผ่านเนี่ย ถ้า killer วิ่งผ่านตรงเนี้ยมันจะโดน slow เนาะ เอาง่ายๆคือโดนหนืดแบบ เล่น วิ่งไม่ออกอะ ขอไฟฉายได้ไหม ขอไฟฉายได้ไหมเจอตัวเนี้ย โอ้โหกุญแจเขียวเอามาให้กูทำไมเนี้ย แล้วผีไปไหนครับเนี่ย เฮ้ยแล้วช่วยกันไวไปเปล่า ปั่นไฟชิวๆให้เพื่อนโดนไล่ไปก่อน แต่ด่านนี้ผมว่าจุกยากนะเอาจริงคือมันอาจจะมีซอกมีหลืบเยอะนะแต่ว่า มันเพิ่งมาใหม่แล้วไม่คุ้นอะ โอ้โหแล้วมันอยู่ใกล้แค่นี้ อุ้ย อยู่ข้างหน้ากูนี่เอง เพื่อนอย่าเพิ่งล่วงเนอะ โอเคล่วงไกลอยู่ อาจจะปั่นไฟทันหรือเปล่าไม่รู้ ขอหาที่เนียนก่อนเลย ขอหาที่เนียนก่อนเลยครับ ขอกดเล่นแป๊บ รู้สึกด่านใหม่ๆนี่มีอะไรให้เล่นเยอะกว่าที่ นอกจากไอ้ปั่นไฟเนาะ ก็ดีนะก็ดี ว้าฮ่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 าเพื่อน เพื่อนอย่าเพิ่งล่วงเพื่อน โอ้ยแล้ว เอา แล้วเสาอยู่แค่นี้ <laughs> เรียบร้อย เพื่อนโดนผีซ้ำ ปั่นเสร็จแล้วจ้า เฮ้ยแล้วเพื่อนกระโดดเข้าตู้ดังเกิน เฮ้ย โอ้โหไอ้นี่หลอกยับ หลอกกูยับเลยเวน โอเคสวยครับเพื่อนขอบคุณครับ เฮ้ย เฮ้ยมึงเอาจริงเหรอ มึงแม่งสุดเกินว่ะ เชี่ยมึงแม่งสุดเกิน ของจริง เรียบร้อยแล้วกู มิเคล่า เรียบร้อย กูวิ่งต่อ <laughs> ไปแล้ว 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 ตู้จ๋า พี่มาแล้วน้อง ว้ายเหี้ย แมวกระโดดออกจากตู้ โอ้ย ถ้าเกิดใครดูไม่ทันเดี๋ยวตัดภาพกลับไปให้ดูอีกที ว้ายเหี้ย ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวผมหาอีกเครื่องนึงปั่นให้เพื่อนดีกว่า เพราะว่าผมจะตายแล้ว น่าจะช่วยอะไรเพื่อนได้ไม่ได้เยอะ ฉะนั้นอย่างที่ช่วยได้คือช่วยปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟข้างหน้านี้ยังไม่ได้ปั่น เฮ้ยนี่มันเครื่องแรกฉันนี่หว่า แหมเริ่มที่เครื่องนี้และจบที่เครื่องนี้ว่ะ เอาเรื่องเกิน อ้าวเพื่อนล้มแล้ว เพื่อนล้มแล้วอ่ะ แล้วประตูอยู่ไหนอ่ะอ๋อประตูอยู่นี่ใช่ปะ น่าจะใช่ ปั่นเสร็จเดี๋ยวจะเนียนที่ประตูแล้วสักประตูหนึ่ง สวยครับเอ้ยเอด้า ฮิวเอด้าก่อน จะฮิวทันปะวะเนี่ยมันฮิวช้า perk มันฮิวช้า โอ้โหระแวงทุกที่ ตอนนี้คือระแวงทุกที่ครับทุกคน โอเค ผมอาจจะต้องไปเปิดประตูนะระหว่างที่เพื่อนช่วยกัน เนี่ยเราก็ต้องระแวงเลยเพราะเรามีรอยแดงอย่างเงี้ย เปิดเลย ประตูด่านเนี้ยมันต่างจากด่านอื่นด้วยนะครับ ด่านอื่นมันจะแบบ อ้าว ชิบหายแล้ว ทิ้งเท่านั้นทิ้งเท่านั้นทิ้งเท่านั้น โอเคประตูด่านเนี้ยมันจะเปิดขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราช่วยอะไรไม่ได้เลยเพราะมันมีโนวันด้วยโอเคเรียบร้อย ก็คือ ประตูด่านนี้มันจะเปิดขึ้นเนอะไม่เหมือนด่านอื่นที่มันจะเปิดไปทางข้างๆเนอะ ลำบากใช้ได้เลยอะ ขอดูเพื่อนแป๊บเมื่อกี้ผมช่วยเพื่อนไม่ได้เว้ยเพราะว่า ผีมันเอาโนวันมาแม่ง perk แบบ late game อะ เฮ้ยหลุมอยู่ข้างๆเลยเพื่อนโอ้เพื่อนคาดี เร็ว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  โอ้ไม่ทัน นิดเดียวเองเหรอเพื่อน ไม่น่ารอดแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมรอจนจบเกมดีกว่านะผมอยากเห็นคอมเมนต์ว่าเพื่อนมันจะด่าผมไหม <laughs> รอดอยู่คนเดียวอ่ะเพื่อนตายหมดเลยอ่ะ นี่คือผม ทนไม่ไหวผมสงสัยว่าทำไม เพื่อนมันออกช้าจังผมเลยมาดูนะครับ ดูผีดิ แม่ง แทนที่จะรีบแขวนให้จบๆแม่งรอเพื่อนแห้งตายทุเรศ ผีจีนด้วยนะ แม่งเดินไปเคาะหน้าหลุมซะด้วย เชิด นึกว่ารถขายไอติมแม่งทุเรศ เรียบร้อยมาขอฟังคอมเมนต์เพื่อนหน่อยเพื่อนจะด่าเรายังไง โอ้แล้วดู perk ผีดิ ตะขอหายนะ Save the Best No One แล้วก็อมิชวัย perk เอเลี่ยนโอ้โหไหนขอส่องโปรไฟล์ดิไอคนจีนคนเนี้ย ขอส่องหน่อยดิคนฮ่องกง คนฮ่องกงนะครับเป็นผีฮ่องกงไป ก็ เพื่อนไม่คอมเมนต์อะไรเพื่อนคงไม่ด่าแล้วมั้ง <laughs> โอเคสำหรับ วันนี้สำหรับเจ้าแนนซี่เนี่ยก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าก็จะมาเล่น อีกตัวหนึ่งที่มาจาก DLC เดียวกันชื่ออะไรวะสตีฟแฮร์ริงตันป่ะถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวผมมาเล่นตัวนั้นให้ดูเหมือนกัน perk สตีฟนี่ผมว่าน่าสนใจมากกว่าแนนซี่อีกนะแต่มันไม่มี perk heal ตัวเองอ่ะเนี่ยคือข้อเสีย โอเคเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับไว้เจอกันคราวหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย